ว่าพื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณนะครับ งานหนึ่งถึงสองงานเองนะครับ แต่เฮาก็ยัดเข้าไปนะครับ ของกินของอยากนะครับ ความหมายของผมนะครับ ก็คือปลูกให้มันใกล้หม้อใกล้เตาที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่โรงครัวอยู่ฝั่งพุ้นนะครับพี่น้อง บาดนี้ <laughs> แหล่งอาหารทุกอย่างมันสิมารวมกันอยู่นี่นะครับ นี่ทั้งนี้ ปัญหาของการเลี้ยงไก่กับการเฮ็ดสวนนี่ ปัญหาที่โลกแตกซ้ำผมเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องหลายคนก็มักนำนะครับ เพราะว่าคนเฮ็ดสวนเนาะ เพราะไก่นี่ ถ้าเฮาบ่จัดพื้นที่ให้เขาอยู่เป็นสะเป็นส่วนเป็นโซนนี่ มุ่นเบิดครับม่วนนี่ ถ้าผู้ใดเฮือนใดแน่ จ่มฮ้ายอารมณ์ฮ้อนเนี่ยก็ด่ากันสู่เช้านะครับ นี่ ตัวนี้เฮาก็ลดปัญหาการขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องม่วนการเลี้ยงสัตว์ได้เนาะครับ คนเลี้ยงไก่ก็มีพื้นที่เลี้ยงของเขา และไก่ก็มีพื้นที่อยู่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เขาก็จะกิน เขาก็จะอยู่ตามพื้นที่ของเขา แดดมาก็มีฮ่มมีเงาให้เขานะครับ มีน้ำให้กินนะครับ ก็อยู่นี่นะครับ เพราะว่าอยู่นี่บ่าวสลามสิบ่ให้เขาออกมากวน เฮาแบ่งสัดส่วนให้เขา บ่าวสลามเข้าใจว่าไก่พี่น้องหลายคนอาจจะบินออกนะครับ อยู่นี่บ่าวสลามก็มีบางโตที่ดื้อและบินออก ผมก็ตัดปลายปีกไว้ครับ เพราะปีกนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เขาผลัดขนแต่ละปีอยู่แล้วนะครับ บ่ได้ทำลายอิหยังเขา เพราะไก่นี่บ่ได้เลี้ยงเพื่อความสวยงาม เลี้ยงไว้บริโภคเจ้าของนะครับ ไก่นี่ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสายพันธุ์ที่เขาโตใหญ่แล้วก็บ่อยากบินพอปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ไก่นี่เขาจะใช้ชีวิตอยู่กับพื้นดินนะครับ บ่แม่นนกนะครับ แต่เขามีปีกเพื่อไว้ท่าเป็นบางช่วงบางตอนซื่อๆ นี่ครับ เฮาจัดแบบนี้ มันก็จบครับพี่น้อง จบปัญหาสวนก็ได้เฮ็ดนะครับ โอ้ย ตื่นเช้ามาก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยากปลูกอยากหดนะครับ จิตใจก็แจ่มใสเนาะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เฮาจัดพื้นที่แบบนี้นะครับ สะอาดสะอ้าน ย่างไปเข้าฮั้วเข้าสวนบ่ได้เหยียบขี้ไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งนะครับ คันเฮาบ่มีทุนนี่ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดบ่ได้ดอกครับพี่น้อง เฮ็ดได้แต่มันช้า แต่ถ้าเฮามีทุนแน่นะครับ มันอาจจะไปได้เร็วนะครับพี่น้องเนาะ มันก็ดีคนละแบบล่ะครับพี่น้อง ตัวนี้คือสิ่งที่บ่าวสลามอยากให้พี่น้องได้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดให้มันถืกกิจลักษณะเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนไก่ ส่วนไก่ โซนปศุสัตว์ประมงนะครับ พืชผักต่างๆนะครับ เฮาก็ปลูกนะครับ แล้วก็เน้นอย่าไปปลูกไว้ไกลนะครับ คือจั่งเฮาสิเฮ็ดเมนูสักอย่างนี่ต้องแล่นขี่รถไปเป็นกิโล เพื่อจะมาเฮ็ดต้มเฮ็ดลาบนะครับ นี่คือจั่งบ่าวสลามเฮ็ดขึ้นก็อยู่ข้างๆหม้อ ย่างมาบ่ทันได้บิดฮอดกุญแจรถนะครับ ก็ได้กินแล้วเนาะพี่น้อง บ่ต้องไปแล่นขอผู้นั้นผู้นี้นำนะครับ พี่น้องครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวฉลามได้เฮ็ดซุ้มนะครับข้างนะครับปลูกพวกไม้เลื่อยนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็น พวกบวบนะครับบวบยาวเด้อพี่น้องเด้อปลูกไว้กินนะครับไว้ออมใส่กบหน่อยครับจักหน่อยก็ ลงไฮ่ลงนานะครับกบก็เริ่มออกไข่แล้วนะครับพี่น้อง บางพื้นที่ก็ขายลูกฮวกกันแล้วเนาะตัวนี้ไว้ใส่ออมใส่กบหน่อยครับไว้กินนะครับเฮาจะปลูกนี่ครับซุ้มบ่าวฉลามเฮ็ด นะครับจะปลูกตามเสาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การเฮ็ดซุ้มนะครับเฮ็ดข้างนะครับปลูก พวกไม้เลื่อยต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เขาใส่แบบว่าทุ่นเดิมเด้อพี่น้องเด้อเป็นเสา เถียงนาหน่อยเก่านะครับแต่ว่าเสานี่ก็ เป็นเสาเฉพาะอยู่นะครับบ่แม่นไม้ทั่วไปนะครับเป็นไม้เต็งนะครับไม้จิก มันจะแก่นครับมันจะมีแก่นเห็นบ่ครับปวกมันจะกินได้แต่เปลือกข้างนอกนะครับข้างในนี่จะเป็นแก่นที่ แข็งนะครับก็อยู่ได้อีกหลายปีเฮาก็เฮ็ดไปซะก่อนตามทุนครับพี่น้องตัวนี้ก็บ่ได้ใส่ทุนอีหยังมากมายนะครับ ด่าง90 บาทนะครับใส่จนเหลือนะครับ <laughs> ที่จริงมันก็จะพอดีนั่นแหละครับมันเหลือไปอีกห้องนึงนะครับผมก็เลย ล่อ เฮ็ดต่อเติมไปอีกนะครับตัวนี้เฮามุ่งได้ข้างบนแล้วก็ด้านข้างนำนะครับอยู่นี่พี่น้องครับก็จะเต็มไปด้วยนะครับโหระพาครับพี่น้อง โหระพาไปกินกับจิ้มจุ่มครับปลูกเองครับ เวลาไปซื้อเขานี่ก็โอ้นะครับราคานี่น่าปลูกแข้งครับพี่น้องพอปลูกแล้วก็ราคาลดเนาะตัวนี้ก็ไปปลูกไปกินเองเนาะพี่น้อง ก็ นี่ครับพึ่งพาเจ้าของนะครับงามๆเลยไปครับพี่น้องเอากินหลายเทื่อเลยได้ครับแห้งตัดแห้งแตกนะครับข้างในนี่ครับพี่น้อง ที่เฮาเฮ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงกบเลี้ยงหอยนะครับ นี่คือการสร้างแหล่งอาหารแบบระยะสั้นเฮาซะก่อนเนาะครับพี่น้องแต่ว่าส่ง คุณภาพเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเนาะพี่น้องคืออายุการใช้งานนี่จะโดนแน่เด้อครับพี่น้องเด้อผักกาดจองก็เก็บกินได้เรื่อยๆครับแล้วก็เป็นอาหารของพวกหอยนะครับมีหอยแหนแดง อยู่ในนี้นะครับน้ำหอยก็บ่ได้เปลี่ยนนะครับอยู่นี่จะเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับเอาไปกินกับตำบักฮุงโอ้ยแดดๆร้อนๆจังซี่ครับพี่น้องสวงวะเลยนะครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงข้าวหยัง หอยก็มีนะครับกบก็มีนะครับอ่ะมาเบิ่งนะครับพี่น้องตัวนี้บวบผมกล้าไว้นะครับได้มานำ ถ้าพออยู่ทาง มุกดาหารนะครับเพิ่นแบ่งปันมาให้ก็เลยมากล้าถิ่มไว้ พอเห็นเครือมันยาวครับพี่น้องก็จัก สิเฮ็ดจังไดก็เลยเอ้าเฮาลงพื้นที่หม่องนี้แล้วก็เฮ็ดเป็นซุ้มซะ จังบ่ได้เฮ็ดอีกนะครับเฮ็ดแล้วแล้วไปเลยนะครับอย่างน้อยๆก็อยู่ได้ 4-5 ปีไปพุ่นแล้วเนาะ ที่ผมบ่เลือกใส่เป็น เสาไม้ไผ่เพราะว่าอยู่นี่มันปวกหลายครับต้องใส่เป็นเสาไม้เต็งนะครับไม้แก่นๆเนาะ นี่ครับ ซุ้มนะครับกว้างขวางนะครับระยะเสานี่ก็อยู่3ประมาณ3 เมตรนะครับนี่ระยะห่างแต่ละต้นเสานะครับส่วนด้านหน้านะครับมันก็เป็นพื้นที่ซอกแซกเนาะ เขาก็จะเฉลี่ยก็อยู่2 เมตร 50นะครับใกล้เคียงกันผมกาเอานะครับข้างบนจะเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่เอาไว้ข้างบนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งไกลๆครับ เอามาไว้ข้างบนแบบนี้ก็จะ เฮ็ดให้ทนแน่จักหน่อยเพราะว่า ถ้าเขาบ่สัมผัสกับดินนะครับบ่มีปลวกกินนี่ก็จะได้ 2-3 ปีอยู่เด้อพี่น้องเนาะ พอมีทุนจังสิเฮ็ดดีๆครับจังอาจจะเป็นเหล็กเป็นหยังเนาะก็ถาวรไปเลยนะครับช่วงนี้เขาก็เฮ็ดตามทุนแหละครับตามกำลังนะครับ มาอยู่พื้นที่ใหม่ทุนก็บ่หลายก็ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินไปนะครับพี่น้องเบิ่งติล่ะต้นนี้เขาปลูกนี่ครับ บักเขือเทศนะครับบักเขือส้มไว้กินตับตำหู อยู่นี่ก็เริ่มออกหน่วยแล้วครับเห็นบ่นี่ออกผลผลิตละ บักเขือเทศบ้านเฮานี่มันก็ปลูกง่ายเด้อครับพี่น้องแต่ปัญหาก็คือมันกินได้แป๊บเดียวเพราะว่าเฮาบ่มีตัวประคองบ่มีข้างให้มันนะครับเพราะเขาออกหน่วยแล้วหน่วยมันก็เซ่มันก็สุด นะครับมันก็เก็บบ่กี่รุ่นนะครับก็ได้ว่ายถิ่มถ้าแบบนี้ก็อยู่ได้เป็นปีเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็จะมีตรงนี้บ่ได้ว่าให้บักเขือเทศขึ้นนะครับพี่น้องอยู่นี่ก็จะเป็นพวก ไม้เลื่อยนะครับพวกบวบพวกหยังให้เขาเลื่อยขึ้นไปได้นะครับเพราะเขาขึ้นไปแล้วบวบนี่มันอายุมันดนอยู่แล้วนะครับพี่น้อง มันก็สิเป็นเถาพอได้ผาดขึ้นไปนะครับพวก ถั่วพวกแตงก็จังเอามาใส่นะครับพี่น้องเด้อเป็นพืชระยะสั้นพอได้เก็บกินนะครับเป็นเหมือน พืชกาฝากเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องพี่น้องสิเห็นได้ว่าพื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณนะครับงาน1 ถึง 2 งานเองนะครับแต่เฮาก็ยัดเข้าไป นะครับ ของกินของอยากนะครับความหมายของผมนะครับก็คือปลูกให้มันใกล้หม้อใกล้เตาที่สุดเนาะพี่น้องเนาะนี่ โรงครัวอยู่ฝั่งพุ่นนะครับพี่น้อง บานี้ <laughs> แหล่งอาหารทุกอย่างมันสิมารวมกันอยู่นี่นะครับนี่ทั้งนี้ ปัญหาของการเลี้ยงไก่ กับการเฮ็ดสวนนี่ปัญหาที่โลกแตกซ้ำผมเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องหลายคนก็ มักนำนะครับเพราะว่า คนเฮ็ดสวนเนาะเพราะไก่นี่ถ้าเฮาบ่จัดพื้นที่เขาอยู่เป็นสะเป็นส่วนเป็นโซนนี่ มุนเบิดครับม่วนนี่ ถ้าผู้ใดเฮือนใดแน่อัน จมหายอารมณ์ร้อนเนี่ยก็ด่ากันสู่เช้านะครับนี่ตัวนี้เขาก็ลดปัญหาการขัดแย้งเกี่ยวกับ เรื่องม่วนการเลี้ยงสัตว์ได้เนาะครับคนเลี้ยงไก่ก็มี พื้นที่เลี้ยงของเขาและไก่ก็มีพื้นที่อยู่นะครับเห็นบ่พี่น้องเขาก็จะกินเขาก็จะอยู่ ตามพื้นที่ของเขาแดดมากก็มีห่มมีเงาให้เขานะครับมีน้ำให้กินนะครับก็อยู่นี่นะครับ เพราะว่าอยู่นี่บ่าวสลามสิบ่ให้เขาออกมากวนเขาแบ่งสัดส่วนให้เขา ก็คือบ่ให้เขาออกมาครับพี่น้องก็บ่าวสลามเข้าใจว่าไก่พี่น้องหลายคนอาจจะบินออกนะครับอยู่นี่บ่าวสลามก็มีบางตัวที่ดื้อและบินออก ผมก็ตัดปลายปีกไว้ครับเพราะปีกนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาพัดขนแต่ละปีอยู่แล้วนะครับบ่ได้ทำลายเอียงเขาเพราะไก่นี่บ่ได้เลี้ยงเพื่อความสวยงาม เลี้ยงไว้บริโภคเจ้าของนะครับ ไก่นี่อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสายพันธุ์ที่เขาตัวใหญ่แล้วก็บ่อยากบินเพราะปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ไก่นี่เขาจะใช้ชีวิตอยู่กับพื้นดินนะครับบ่แม่นนกนะครับ แต่เขามีปีกเพื่อไว้ท่าเป็นบางช่วงบางตอนซื่อๆนี่ครับเขาจัดแบบนี้ มันก็จบครับพี่น้อง จบปัญหาสวนก็ได้เฮ็ดนะครับ โอ้ยตื่นเช้ามาก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากปลูกอยากหดนะครับ จิตใจก็แจ่มใสเนาะพี่น้องนี่ เห็นบ่เขาจัดพื้นที่แบบนี้นะครับ สะอาดสะอ้านย่างไปเขาหัวเขาสวนบ่ได้เหยียบขี้ไก่ครับพี่น้องนี่ครับมาเบิ่งนะครับ ด้านข้างทั้งนี้จะเป็นกล้วยพวกกล้วยที่เขาปลูกไว้บริโภคแล้วก็ใส่ใบใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะก็จะมีพวกฝรั่งใส่แดงทั้งเบิดเลยนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับได้มาจากความอนุเคราะห์นะครับถ้าพอเราแบ่งปันมาให้นะครับกำลังติดหน่วยนะครับ พวกหงเปาซื้อพวกฝรั่งสายแดงต่างๆนะครับ พี่น้องแดงอยุธยงทยานะครับ ตัวนี้เมื่อคืนนี้พวกก็เพิ่งปลูกอ้อยไปนี่ครับ เป็นอ้อยหวาน <laughs> อ้อยคั้นน้ำเนาะสุพรรณ50ครับนี่ได้มาจากบ่าวได้มานำบ่าวศักดิ์ศรีครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง เห็นแบบนี้นะครับพี่น้องนี่ปลูกแล้วก็เก็บกินแบบว่าบ่หวาดบ่ไหวเลยครับพี่น้องเพราะว่าพื้นที่ระยะมันก็กว้างแล้วก็คนก็ย่างเข้าไปเข้าง่ายออกง่ายนะครับรถเข็นสามารถที่จะเดินสอดออกไป เพราะว่าอนาคตผมจะเฮ็ดให้มันต่อออกไปทั้งคอกหมูฟังทั้งผุนนำนะครับเป็นสุดฟังท่านนั้นเลย พวกผักทรงผักสาบนะครับสับปะรดสับปะรดนี่เขาก็สามารถเอามาปลูกเอามาเฮ็ดในพื้นที่นี้ได้เลยนะครับ มันก็อยู่เป็นโซนนะครับ พวกพืชที่ต้องการแสงที่มันสูงขึ้นไปนะครับ มันก็จะเลื่อยขึ้นไปหาของมันเองพืชที่อยู่ชั้นต่ำๆเนี่ยก็เขาก็ปลูกแล้วก็ให้มันรับแสงตั้งแต่แดดอรุณรุ่งตั้งแต่ยามมื้อเช้าเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ฝั่งนี่ผมจะปลูกถั่วด้วยครับพี่น้องนี่กำลังจะเตรียมแปลงนะครับ จะปลูกถั่วอยู่นี่ถั่วก็สิขึ้นกิน ปลูกห้องเดียวกินบ่ทนกินบ่ทันหรอกครับพี่น้องสมมติว่าถ้ารุ่นนี้เบิดเฮาก็ปลูกรุ่นต่อไปนะครับก็มีหมุนกินอยู่ตลอด เพราะว่าอยู่นี่เฮาเน้นก็คือให้มีกินก่อนนะครับ ปลูกให้มีกินรายได้หาเอาทั้งอื่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮาสิปลูกขายอย่างเดียวนะครับ ถ้าปลูกหลายก็ขายได้คือกันเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ครับ ออกดอกออกผลเบิดเด้นี่ เวลาผมปลูกนะครับรดน้ำมื้อละเทื่อเรื่องลางเทื่อก็ถ้าบ่มีเวลาก็2มื้อครับรดเทื่อหนึ่งเฮาก็คุ้มฟางแบบนี้ ตัวนี้กำลังสิเอามาปลูกใหม่นะครับเฮาคุ้มฟางไว้จังซี่ครับพี่น้องคิดเอาถ้าเฮามีไก่นี่มันบ่เป็นจังซี่ก็แล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็นบักเขือเทศอีกพันธุ์ใหญ่นะครับไว้ใส่ ต้มยำต้มหยังตัวนั้นขี้สมหน่อยนะครับไปใส่ตำบักหุ่ง นะครับหลากหลายเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับนี่ระยะความสูงนะครับ โอ้2 เมตรกว่าเลยเด้อครับพี่น้องย่างได้สบายเลยสำหรับผู้ใดสูงๆนะครับ บาดนี้อนาคตก็จะเป็นซุ้มที่ กินได้นะครับเป็นหัวเป็นซุ้มเป็นหัวกินได้นะครับแล้วก็เฮ็ดทีเดียวก็จบนะครับ อยากกินกบก็ได้กินอยากกินแหล่งโปรตีนไก่ต้มไก่ต้มนั่นต้มนี่นะครับปลาพี่ ก็อยู่ทั้งพี่นะครับพวกปลาปลาฝา ก็มีกินนะครับถ้าผู้ใดมาของปลาของอันนี้เนี่ย นะครับแต่ภาพน้ำพวกหอยก็อยู่ทั้งผุ่นนะครับโซนทั้งผุ่น นะครับอยากหมูก็มีนะครับหลากหลายนะครับพวกนี้ผักเผาอีหยังกำลังลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับนี่คือแหล่งอาหารนะครับ นี่ครับอุดมสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ผมใส่ระยะเวลาเฮ็ดนี่ก็ บ่โดนนะฟังท่านี้จะอยู่ที่ประมาณเดือน2 เดือนนะครับค่อยๆเฮ็ดไป นะครับเทียสิแล้วแต่ละอย่างก็ใส่เวลาพอสมควรนะครับเฮาสิเฮ็ดให้ฟึบเลยก็บ่ได้นะครับ เงินมันนี่มันบ่ได้เสกมานะครับมันบ่ได้เสกได้มันต้องมี วิธีการนำนะครับแล้วก็ คันเฮาบ่มีทุนนี่ก็ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดบ่ได้ดอกครับพี่น้องเฮ็ดได้แต่มันช้าแต่ถ้าเฮามีทุนแน่ นะครับมันอาจจะไปได้เร็วนะครับพี่น้องเนาะ มันก็ดีคนละแบบล่ะครับพี่น้องแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือ การบ่หยุดนะครับ คือสิ่งที่จะเฮ็ดให้เฮานี่ ไปข้างหน้าอยู่ บ่หยุดอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้คือสิ่งที่บ่าวสลามอยากให้พี่น้อง ได้ เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะการเฮ็ดให้มัน ถือ กิจลักษณะเนาะพี่น้องเนาะส่วนไก่ โซนปศุสัตว์ประมงนะครับพืชผักต่างๆนะครับเฮาก็ปลูกนะครับแล้วก็เน้นอย่าไปปลูกไว้ไกลนะครับคือจังเฮาสิเฮ็ดเมนูสักอย่างนี่ต้องแล่นขี่รถไปเป็นกิโลเพื่อจะมาเฮ็ดต้มเฮ็ดลาบนะครับนี่คือจังบ่าวสลามเฮ็ดขึ้นก็อยู่ข้างๆหม้อ ย่างมาบ่ทันได้บิดหัวกุญแจรถนะครับก็ได้กินแล้วเนาะพี่น้องบ่ต้องไปแล่นขอผู้นั้นผู้นี้นำนะครับพี่น้องครับ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับการนะครับเฮ็ด ข้างนะครับแล้วก็ผลพลอยได้ก็เห็นบ่ครับมันก็สิแผ่อิทธิพลออกไปทั้งข้างได้ปลูกเฮ็ดข้างเฮ็ด มีแหล่งอาหารมีฝรั่งกินมีกล้วยกินมันก็เป็นภาพรวมที่ดูแล้ว น่าชื่นใจนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่มัก ในด้านการเกษตรนี่ก็จะ มักบ่คือกัน เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับไผมักทางใดก็เฮ็ดทางนั้นละเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องครับบ่าวสลามก็สิขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งว่าปลูกแล้วสิงามซ้ำใดนะครับ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแบบใดเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้พามาเบิ่งโครงสร้าง นะครับโอ้เทียสิเฮ็ดแล้วเด้อครับพี่น้องเฮ็ดผู้เดียวครับพี่น้อง ก็ค่อยๆเฮ็ดไปมื้อนี้ฝังเสามื้ออื่นหาตัดไม้ นะครับมากายแล้วก็ค่อยๆถักค่อยๆเฮ็ดไปนะครับผลลัพธ์ออกมาก็เป็นแบบนี้ครับก็มีพื้นที่ การใส่ซอยที่เกิดประโยชน์แล้วก็มีกินมีใส่เนาะ ฝากนะครับไปติดตามเพจใหม่ให้บ่าวสลามด้วยนะครับเด้อเป็นเพจอีกเพจหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อฉลามทองเนตรนะครับ Channel เด้อพี่น้อง โอ้เบิ่งที่ครับพี่น้องนี่มีกระป๋อมเลย <laughs> โอ้ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> เห็นบ่ครับพอเฮ็ดข้าง บักบวบแล้วมีหอดกระป๋อมมานี่ โอ้ยเบิ่งดีล่ะครับพี่น้องครับ นะ กระป๋อมมาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่แหละนะบ่ได้ว่าอันนี้นะครับนี่เขาก็ให้เขาอยู่ ต่อไปนี้ มันก็สิมีแมลงมาจับพวกดอกบักบวบนู่นนี่นั่นเขาก็จะมาอยู่เป็นระบบธรรมชาติของเขานะครับตัวห้ำตัวเบียนนะครับเป็นหลักธรรมชาติเลยนะครับ น่ะเห็นว่าโอ้ธรรมชาติเนี่ยครับพี่น้อง มีเขากับปอมมาอยู่เพราะแต่เฮ็ดแล้วเขาก็สินี่แหละครับธรรมชาติของเขาเนาะ โอ้ ครับผมไก่ก็ได้อยู่มีความสุขแบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจอีกทีหนึ่งครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ